ก็มาถึงนะคะคำพยากรณ์ของเดือนนะคะ ตุลาคม ซึ่งเดือนนี้เนี่ยเราก็มีวันสำคัญนะคะ เช่น วันที่ สิบสาม ตุลาคม วันนวมินทรมหาราชนะคะ ก็เป็นวันที่เราจะได้ร่วมกันรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้า วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะคะ วันปิยมหาราช ซึ่งเราก็จะได้น้อมรำลึกนะคะ ถึงนะคะ พระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ห้า พระปิยมหาราช และในเดือนนี้เองนะคะ เราก็มีนะคะ ขบวนพยุหยาตราในวาระครบนะคะ หก รอบของในหลวงรัชกาลที่สิบ ก็เป็นกฐินหลวงนะคะ วัดอรุณ ซึ่งได้ไปชมการฝึกซ้อมแล้วงดงามตระการตามากๆ เราก็จะรอคอยนะคะ ดูในวันนั้นค่ะ ก็ขอให้ปวงชนชาวไทยนะคะ ดูการถ่ายทอดสดนะคะ ของทุกทุก คือดูการถ่ายทอดสดหรือว่าดูข่าวในพระราชสำนักนะคะ เวลาที่เรามีการถ่ายทอดสดอย่างเช่นขบวนพยุหยาตรา แล้วก็ดูข่าวพระราชสำนักเกี่ยวกับการวางพวงมาลานะคะ แล้วก็การไปนะคะสักการะทำบุญนะคะ แล้วก็กฐินนะคะ กฐินหลวงนะ เดือนนี้มีมีกฐินหลวง หรือถ้าเกิดว่าใครช่วงนี้นะคะ อยู่ที่วัดใกล้บ้านตัวเองก็สามารถที่จะไปนะคะทอดกฐินกันได้ที่วัดใกล้บ้านเรานะคะ ทำบุญค่ะ แล้วก็คนที่ต้องการที่จะดูดวงกับเทพธิดาพยากรณ์นะคะ เราก็มีโปรโมชั่นนะคะ ดูดวง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อคำถามนะคะ หก ข้อ ครบวาระ หก รอบในหลวงเราก็มีคำถามโปรนะคะ หก ข้อนะคะ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือว่าถ้าเกิดใครสนใจจะเรียนเป็นหมอดูไพ่ยิปซีนะคะ เพื่อที่จะเอาไปใช้ในการต่อยอดนะคะ ในการดูดวง หรือว่าจะเป็นหมอดู หรือว่าจะเอาไป เอ่อ อย่างเช่นธุรกิจขายประกัน หรือธุรกิจที่ขายของออนไลน์ หรืออะไรเอาไว้คุยกับลูกค้า ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาสอบถามได้นะคะ เราก็จะมีในเรื่องราวของการเรียนดูดวงนะคะ คอร์สออนไลน์นะคะ ที่ดีมากที่เราจะจะส่งตำราพร้อมกับไพ่ยิปซีนะคะ แล้วก็มาเรียนดูดวงกันนะคะสำหรับคนที่ต้องการจะเป็นหมอดู ได้เรียนออนไลน์กันอยู่ทั่วโลกทั่วประเทศดูได้ค่ะ แล้วก็คนที่อยากจะดูดวงนะคะ ทางทางไลน์ อ่า ก็คือดูดวงนะคะ ชั่วโมงหนึ่งของเราเนี่ย หนึ่งพัน บาทนะคะ ดูดวงทางไลน์ ซึ่งราคาไม่แพงเลยนะคะ โทรไลน์มาดูดวงกันได้นะคะ ดูดวงส่วนตัวตอนนี้ยังไม่รับนะคะ เพราะว่ายังมีช่วงโควิดอยู่นะคะ ก็ยังระวังตัว ไม่ได้ดูดวงส่วนตัวมานานมากแล้วค่ะ ก็คือระวังตัวค่ะ เพราะว่าเราต้องใช้การสัมผัสไพ่นะคะ การสัมผัสไพ่ของเราเนี่ย ก็ยังมีโอกาสที่จะมีเชื้อโรค เชื้อโควิด เชื้อฝีดาษลิงอะไรมากมายตอนนี้นะคะ ก็งดไปก่อน ก็ดูดวงออนไลน์นะคะ เราก็เลือกไพ่ให้นะคะ แล้วก็คุณก็เลือกหมายเลขประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะ สนใจนะคะ ที่จะ เรียนดูดวงก็ติดต่อมาได้นะคะ ไม่ยากค่ะ ก็คือสามารถที่จะเป็นหมอดูได้ แอดไลน์ ไอ ดี มานะคะ เราก็จะมีคอร์สออนไลน์ส่งให้ แล้วก็จะมีเรื่องดีๆนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างประเทศ อยากจะมาศึกษาเพิ่มเติมก็มาเรียนมาเรียนกับเราได้ เรียนนี่ยังเรียนได้ค่ะ เรียนตัวต่อตัวกับเราได้นะคะ เราไม่ได้เปิดห้องเปิดคอร์สนะ คือคอร์สของเราคือการเรียนตัวต่อตัวนะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยภูมิความรู้ภูมิปัญญาไม่เท่ากัน เราก็จะเรียนกันได้นะคะ ตัวต่อตัวค่ะ แล้วก็คนที่สนใจนะคะ นี่เรามีเครื่องประดับนะคะ นี่ก็จะเป็นนะคะหยกหลากสีเห็นไหมคะว่าหยกเนี่ยมีหลายชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นนะคะ สีเหลือง สีแดง สีเขียว สีแดงเห็นไหมแดงหมดหมด อันนี้ก็จะให้ในเรื่องของโชคลาภสีขาว ก็คือจะให้ในเรื่องราวของกำลังทรัพย์ เสริมทรัพย์ เสริมมงคล เสริมโชคลาภ จะมีครบจบนะคะ ภายในเส้นเดียว เสริมลาภ เสริมมงคล เสริมดวงในเรื่องราวของความรัก อยากได้กดติดตามช่องค่ะ เดี๋ยวเราจะมีของรางวัลสุ่มแจก แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้นะคะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี แล้วก็สอบถามราคากันได้ค่ะ ราคาโปรโมชั่นราคาไม่แพงนะคะ ของราคาไม่แพง เพราะว่าอันนี้นี่ก็คือจะเป็นโปรโมชั่นให้กับลูกค้าในเดือนนี้ค่ะ หยกนะคะ หยกหลากสีเสริมมงคลนะคะ ราคาหลักร้อยค่ะ เส้นนี้ไม่แพงค่ะนะคะ ก็คือเป็นหยกโปรโมชั่น อันนี้ก็คือเป็นเกรดพอใช้ได้นะคะ ก็มีตำหนิบ้างนะคะ เพราะว่าเป็น หินแท้หินธรรมชาตินะคะ ก็มีตำหนิบ้างนะคะ ก็จะให้ในเรื่องราวของความรักการงานการเงินโชคลาภความมั่งคั่งนะคะอ่าแล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะที่จะ ดูดวงดูหมอก็ติดต่อแอดไลน์มาได้นะคะ เราก็จะมีแพ็กเกจอะไรมากมายนะคะ ที่เราจะบอกกับคุณคุณทุกคนนะคะสำหรับการดูดวงนะคะของคลิปเทพธิดาพยากรณ์ก็อย่างที่บอกค่ะว่าคลิปเราไม่ได้ลงทุกวันที่หนึ่งหรือวันที่สิบหกเราจะลงตามที่เราสะดวกนะคะ ดังนั้นอายุของคลิปคุณดูเดือนนี้นะคะ แล้วเดือนต่อไปลงคลิปใหม่คุณถึงดู คุณถึงแบบ หมดอายุของคลิปนี้ไปแล้ว เช่นเราลงวันที่สิบนะคะ คุณก็ดูไปเลยค่ะ เดือนหน้าวันที่สิบถ้าเราลงคลิปใหม่คือหมดอายุของคลิปนี้นะคะ ภายในเดือนนั้นนะคะ เราดูดวงนะคะ ของเราจะใช้สี่ธาตุดินน้ำลมไฟนะคะ แต่เพื่อความสะดวก นะ เราจะใช้วิธีการลงแบบสิบสองราศีก็ดังนั้นบางคลิปจึงมีคลิปที่เหมือนกับว่า เอ๊ะทำไมดูเราซ้ำกัน เราใช้วิธีการดูดวงสี่ธาตุนะคะ ราศีไหนตรงกับธาตุไหนเนี่ยก็คือดูดวงของธาตุนั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยจึงมีคลิปซ้ำกันบ้าง นะคะ เพราะว่าเพื่อความสะดวกของคนดู เราก็เลยแบ่งคลิปเป็นสิบสองราศีค่ะ ขอให้เข้าใจตรงกันนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ รู้สึกแบบดีเป๊ะปังเวอร์ แล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมากช่วงนี้ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดอะไรที่เครียดก็ขอให้ปล่อยผ่านนะคะ แล้วให้มีสิ่งดีๆเข้ามา ไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ มาดูดวงกันในเรื่องราวของความรักนะคะ ว่าเรื่องราวความรักของคุณนี่จะเป็นยังไง ไพ่มีทั้งหมดนะคะ เจ็ดสิบแปด ใบ วันนี้นะคะเราก็ใช้ไพ่ยิปซีที่จะดูเหมือนนะคะ เป็นเหมือนกับ ไพ่ป๊อกอะค่ะ ก็จะมีความวิจิตรการตานะคะ เพราะว่าไพ่ทาโร่เนี่ยก็คือจะเป็นต้นกำเนิดนะคะของไพ่ป๊อกนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเรื่องราวของหน้าไพ่เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ทั้งหมดนะคะ ห้าใบ เดี๋ยวเราจะดูว่าเรื่องราวความรักของคุณเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราเรียงก่อนนะคะ อยากจะบอกว่าบางครั้งคนเราเนี่ยรู้สึกว่าความรักไม่ค่อยดีหรือว่ายังไม่ค่อยสวยงามดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้องพยายามแก้ไขแล้วก็ทำอะไรดีๆนะคะ ไม่ว่าคุณเนี่ยจะ มองความรักในรูปแบบไหน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอให้ระลึกอยู่เสมอว่าความรักเนี่ยสวยงามเสมอนะคะ คุณไม่ต้องไปเครียดหรือว่าไปคิดมากนะคะ ก็ขอให้คุณเนี่ยระลึกไว้ว่าทุกอย่างสวยงามอยู่เสมอนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะก็คือมีไพ่นะคะ Death Eight of Swords แล้วก็ The High Priestess Queen of Wands Ace of Wands นะคะ เอ่อ เรียกไปเลยนะคะ ห้าใบ ก็คือประมาณว่าช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมชีวิตของคุณเครียดมาก คุณจะเป็นคนซีเรียสแล้วก็เครียดในเรื่องราวของความรักนะคะ คือเหมือนกับว่าช่วงนี้คุณกับคนรักของคุณเนี่ยยังมีอะไรที่ซีเรียสยังไม่สามารถที่จะแบบคุยกันได้อย่างลงตัว ก็เหมือนกับว่าคุณกำลังจะแบบ คือทุกอย่างเนี่ยคุณก็จะซีเรียสแล้วก็เคร่งเครียดเงี้ยค่ะ ดังนั้นนะคะ คุณไม่ควรซีเรียสหรือว่าเคร่งเครียดไป ควรที่จะทำอะไรทุกอย่างเนี่ยให้ให้มันแล้วอะค่ะ ให้มันแบบไม่เครียดแล้วก็ไม่ซีเรียสนะคะ พอคุณไม่เครียดไม่ซีเรียสแล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะโอเค การที่คุณนะคะไม่เครียดไม่ซีเรียสไม่ทำอะไรที่รู้สึกว่า มันเป็นการที่ทำให้คุณรู้สึกแบบกังวลหรือคิดมากอะไรแบบนี้ค่ะ คุณก็จะสามารถที่จะชิลๆแล้วก็สบายๆได้ พอคุณไม่เครียดไม่ซีเรียสอะไรแล้วเนี่ย ชิลๆสบายๆทุกอย่างก็จะโอเค ดังนั้นในเรื่องราวของความรักเนี่ย คุณต้องค่อยๆนะคะ คิดค่อยๆทำอย่าไปแบบ ยุ่งยากอย่าไปอะไรมากนะคะ ดังนั้นคุณก็ควรที่จะแบบ ผ่อนคลาย พอคุณผ่อนคลายแล้วเนี่ยทุกอย่างในชีวิตของคุณเนี่ยก็จะดีงามนะคะ คุณต้องผ่อนคลายไม่ซีเรียส พอไม่ซีเรียสแล้วเนี่ยทุกอย่างในชีวิตของคุณเนี่ยก็จะดี ส่วนคนรอบข้างของคุณช่วงนี้อาจจะมีปัญหารัดตึงเครียดแล้วก็แบบไม่สบายใจนะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณก็ควรที่จะแบบแก้ไขปัญหาที่รัดตึงออกไป แล้วก็ความไม่สบายใจทั้งหมดเนี่ยออกไป บางครั้งคุณจะรู้สึกว่าเอ้ยมันมีอะไรที่มันซีเรียสแล้วทำอะไรเนี่ยที่รู้สึกว่า มันทำให้มันเกิดอาการกังวล แล้วเราจะรู้สึกว่าเออความเครียดหรือความซีเรียสเนี่ยทุกอย่างมันกังวลเนี่ยมันก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันค่อยๆหลุดพ้นแล้วก็ทุกอย่างก็จะโอเค ดังนั้นในเรื่องราวของความรักเนี่ยอย่างแรกเลยคุณจะต้องพยายามทำชีวิตให้ชิลๆสบายๆไม่คิดมาก ไม่เร่งร้อนไม่เร่งรีบ เพราะคุณไม่เร่งร้อนไม่เร่งรีบแล้วเนี่ยทุกอย่างในชีวิตของคุณเนี่ยที่รู้สึกว่าเออมันเครียดมันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะสามารถจางหายไปได้ คุณอย่าไปเครียดอย่าไปซีเรียสนะคะ ดังนั้นพอคุณไม่เครียดไม่ซีเรียสแล้วเนี่ยทุกอย่างในชีวิตของคุณก็จะลงตัวพอคุณลงตัวแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขอให้คุณ มีแต่เรื่องบวกคิดบวกทำอะไรด้วยความรู้สึกที่บวกนะคะทุกอย่างเนี่ยก็จะลงตัวแล้วก็ไม่ไม่เป็นการที่ย่ำแย่เกินไป นะคะส่วนนะคะ คนรักของคุณเนี่ยในระยะนี้เนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยทำอะไรก็ตามเนี่ยเราจะรู้สึกแย่เราจะรู้สึกแบบ ไม่ค่อยดีเราจะมีเรื่องที่ต้องคอยคิดคอยอะไรอย่างนี้ค่ะดังนั้นเนี่ยคุณกับคนรักก็จะต้องพยายามไม่คิดมากไม่ซีเรียสนะคะแล้วก็พยายามที่จะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างให้ตัวเองเนี่ยผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแล้วก็ไม่คิดมากไม่ซีเรียสพอไม่ซีเรียสแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็จะโอเคดังนั้นตัวคุณกับคนรักจะต้องพยายาม ปรับปรุงตัวเองแล้วก็ไม่คิดเยอะไม่คิดมากแล้วก็ไม่ท้อถอยนะคะการที่คนเราเนี่ยท้อถอย นะมันก็จะทำให้ ชีวิตไม่ค่อยโอเค อย่าได้ท้อแท้ท้อถอยค่ะคุณต้องแบบ ไปข้างหน้าช่วงนี้นะคะการพูดคุยหรือว่าเจรจากับคนรักเนี่ยจะต้องพยายามพูดจาได้ด้วยดีพอคุณพูดจาได้ด้วยดีแล้วเนี่ยทุกอย่างเนี่ยก็จะแบบ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาพอคุณมีสิ่งดีๆเข้ามาแล้วเนี่ยทุกอย่างในชีวิตของคุณเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบ ที่ดีดังนั้นเนี่ยคุณก็ควรที่จะพยายามทำอะไรให้มันแบบ ทำอะไรให้ให้รู้สึกว่าเรามีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะดังนั้นในเรื่องราวของความรักของคุณบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าเออมันมีเรื่องที่ยุ่งยากซับซ้อนหรืออะไรแบบนี้ค่ะก็ขอให้คุณเนี่ยพยายามต่อสู้แล้วก็ฝ่าฟันปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตนะคะคุณจะรู้สึกได้เลยว่าเออความรักของคุณเนี่ยเป๊ะปังเวอร์วังอลังการแล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามา โดยส่วนตัวนะคะตัวคุณกับคนรักเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเราต้องขยันหมั่นเพียรแล้วก็มีสิ่งดีๆนะคะพอเรามีสิ่งดีๆแล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะโอเคช่วงนี้นะคะคุณกับคนรักเนี่ยจะต้องเจรจาแล้วก็พูดจาหากันแล้วก็พูดจาดีๆแล้วคุณจะรู้สึกว่าความรักของคุณไปได้ด้วยดีค่ะช่วงนี้จะต้องมีการเริ่มต้นและทำอะไรดีๆให้แก่ตัวเองนะคะต้องเริ่มต้นแล้วก็พยายามทำอะไรทุกอย่างเนี่ยให้ดีๆให้เข้ากับตัวเองให้ได้อย่าไปคิด คิดแบบคิดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจะต้องคิดน้อยๆพอคุณคิดน้อยๆแล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะดีดังนั้นนะคะถ้าหากว่าคุณรู้สึกว่า เออทุกอย่างเนี่ยมันดีแล้วก็แบบ ทำอะไรที่ไม่คิดมากไม่คิดเยอะเนี่ยเราจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีดังนั้นนะคะขอให้คุณเนี่ย คิดบวก ทำบวกแล้วก็มีการกระทำที่ดีๆพอคุณคิดบวกแล้วก็ทำอะไรที่ดีๆแล้วเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันก็จะแบบ มีแต่ความก้าวหน้ามีแต่สิ่งดีๆเข้ามาขอให้คุณเพิ่มเติมและมีสิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะขอให้คุณเนี่ยพยายามทำตัวเองให้มีความสุขในแต่ละวันแล้วคุณจะรู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ย มันโอเคนะอย่าไปคิดคิดว่าเออแบบ ชีวิตเนี่ยมันไม่โอเค มันทำให้รู้สึกแบบ แย่หรืออะไร คุณต้องพยายามคิดแล้วก็มีความก้าวหน้ามีการเริ่มต้น บางครั้งเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าเออแบบ มันทำไมชีวิตเราเนี่ย ช่วงนี้ความรักเนี่ยมันเครียดจัง เป็นเพราะว่าต่างคนต่างแบบ มีแรงกระเพื่อมเข้าหากัน ดังนั้นคนรอบข้างจะคอยช่วยเหลือและดูแลคุณนะคะ ทุกอย่างก็จะดีงามมากมายเลย ดังนั้นเนี่ยคนรอบข้างจะคอยอยู่แล้วก็เป็นกำลังใจแล้วคอยให้การช่วยเหลือคุณ ทุกอย่างจะดีมากๆเลยค่ะ พอคนรอบข้างเป็นกำลังใจ แล้วก็ทำอะไรแล้วก็ช่วยเหลือคุณทุกอย่างที่ดีเนี่ย มันก็จะดีนะคะ ดังนั้นก็ขอให้คุณเนี่ยอย่าได้คิดท้อแท้หรือว่าอย่าได้คิดแบบ คิดเยอะคิดอะไรค่ะ ควรที่จะคิดบวก พอคุณคิดบวกแล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะโอเค ดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องไม่ท้อแท้ เพราะคุณไม่ท้อแท้แล้วเนี่ยทุกอย่างในชีวิตของคุณก็จะค่อนข้างก้าวหน้า ขอให้คุณเนี่ยคิดบวก พอคุณคิดบวกแล้วเนี่ยทุกอย่างของคุณก็จะค่อนข้างดีค่ะ การคิดบวกนะคะ จะทำให้ชีวิตของคุณไม่ ไม่จมดิ่ง หรือว่าไม่เครียดมาก ไม่ซีเรียสมาก คุณจะรู้สึกได้เลยว่าเออความคิดบวกของเรา มันก็จะทำให้ทุกอย่างมีความก้าวหน้า พอมีความก้าวหน้าแล้วเนี่ย ทุกอย่างก็จะเป็นไปในทิศทางที่โอเค แล้วก็บวก แล้วก็เราก็จะรู้สึกว่าเออมันสบายใจนะ มันทำอะไรให้รู้สึกว่า ชีวิตที่คิดบวกแล้วก็ทำให้เกิดความสบายใจ พอคุณเกิดความสบายใจแล้วเนี่ย ทุกอย่างในชีวิตของคุณมันก็จะแบบ ออกมาในแง่ที่ดี แล้วคุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าเออพอเรารู้สึกสบายอกสบายใจ แล้วก็ทำอะไรให้รู้สึกแบบ ไม่เครียดมาก ไม่เป็นกังวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะเริ่มรู้สึกแบบ ไม่ ท้อถอย ไม่ท้อแท้ แล้วก็ ทำอะไรให้ได้ในสิ่งที่ดีๆ ดังนั้นเขาขอให้คุณเนี่ย พอมันคิดบวกเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะเริ่มรู้สึกว่าทุกอย่างมันโอเค คุณต้องปรับความเข้าใจแล้วก็บอกกับคนรอบข้างด้วยนะคะว่าตัวของคุณเนี่ยกำลังมีปัญหามีความเครียดเพื่อที่จะให้คนรอบข้างเนี่ยคอยปลอบประโลมคุณ แล้วก็คอยทำความเข้าใจให้กับคุณ พอคนรอบข้างคอยปลอบประโลมคอยทำความเข้าใจให้กับคุณแล้วเนี่ย คุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าทุกอย่างในชีวิตของคุณเนี่ยโอเค ก็ขอให้คุณเนี่ยพยายามสู้ๆ แล้วก็ต่อสู้แล้วก็เอาชนะปัญหาให้ได้นะคะ ทุกอย่างในชีวิตของคุณก็จะ ดีงามพร้อมพรั่งแล้วทุกอย่างก็จะโอเค ขอให้คุณมีความสุขมากๆ คิดอะไรก็มีสิ่งดีๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามคลิปเทพธิดาพยากรณ์นะคะ ทุกอย่างก็จะโอเคมากมายเลย ขอให้คุณมีความสุขค่ะ ขอให้คุณเนี่ยมีแต่ความปังแล้วก็ทุกอย่างก็จะโอเคนะคะ ขอให้คุณแบบมีแต่เรื่องดีๆ แล้วทุกอย่างก็จะเป็นไปอย่างทิศทางที่บวกนะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีในความรักค่ะ อย่าเครียดนะคะ บทสรุปเนี่ยคุณก็จะเริ่มต้นความรักที่ดี แล้วคนรอบข้างจะช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดีค่ะ ไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดมากนะคะ ขอให้คุณมีแต่ความเป๊ะปังเวอร์วังอลังการ แล้วก็มีความสุขมากๆค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ แล้วก็มีความสุขนะคะ โชคดีค่ะ